วัสดีครับนี่ผมนัทปินอา่านนี้ร้านอยู่ในช่อง m v p Biker c h anel n ครับผมกบบมือวันนี้เราจะมาเปิดตัวสมาชิกใหม่ของช่อง m v p Biker นะครับผมนั่นก็คือคันนี้เลยครับนีา CB 150R นะครับผมก็กำลังฝึกกับขี่อยู่ก็ยังไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยแข็งครับไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะฮะ พุ่งจริงอ่าเมื่อวานนี้เราจะไปวนออกไปทางกาเออไปขับรถเล่นกันหน่อยนะฮะอะแล้วเราไปขับรถเล่นกัน ปรมาสองสาสหนาที ขี่แล้วเดินไปอย่างมากแดดร้อนๆขออนุญาตบอมยางมาปาดหน้ายางสักครู่นะฮะโอเคไปมเสียวข้างบนมากเลยบอกเลยว่าเชียงใหม่ท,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 หท,หทั้งทั้งเหนือทั้งเหนือที่จะผ่านมาเนี่ยคือแบบชุ่มฉ่ำเลยนะฮะ สบาดีกันอยู่ก็พิมพ์บอกหนึ่งใต้อคอมเมนต์มาเลยครับผมเดี๋ยวจะกลับไปตอบนะครับช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปเพราะว่า ช่วงก,าากลางภาคเนาะับก็งานเยอะแล้วก็ต้องเคลียร์งานอีก <laughs> yeah. I don believe don't do for Don't to in destiny I just best for me listen enemies what's just my They're full jealousy The, this legacy you gon' see you gon' see success อันตรงนี้อ่าเป็นเส้นทางที่ผมมาหัดฝึกขับขี่ทุกวันนะครับไปกันเลยว้ก็ยังก็ยังไม่ค่อยคุ้นกับแรงมาเท่าไหร่นะ เราจะขี่กันช้าๆนะฮะอันนีน้ก็ช้าละเจ็ดสิบ อาจจะยังเอเอเกียร์อยู่นิดๆห,หน่อยๆนะฮะมันก็งัดไม่ขึ้นความรู้สึกที่เปลี่ยนมาคี่ซีบนะฮะจาก Honda Dream ซี0 n อในช่องเราก็แน่นอนซีซีมันต่างกันต้องเปลี่ยนแน่นอนน้ำหนักด้วยแต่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 แตแต ไรไม่ค่อยอยู่ตรงนั้นคนที่ขี่เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ขี่ดีมากไม่ขี่มอเตอร์ไซค์เกียร์ธรรมดามันจะเช่เผยการคัดเข้าเกียร์นะครั้งรี่มันคัดขาเนะเดอเก็บเล็บแม็กซงของเริ่มได้ละปะ ยกาพอยกาพาว้าออซไซด้าทำง,งานหน้าหน้าว่าเป็นเป็นตรงเมื่อกี้นะโอ้โหเป็นดีนี่แสบตูดอะโอ้ยพูดต้องโกนทำไมวะ ฮอนด้าซีบี150าคันนี้เนี่ยแรงทอ้อแรงท้อของมันมันจะมาตั้งแต่5,000รอบนะนี่ผมรู้สึกแล้วตั้งแต่บ,บิดมานี่คือ5,000รอบแล้วนพุ่งเลยนะตอนนี้ก็ยังแบนโค้งไปได้ไม่ยังไม่ค่อยชินรถเท่าไหร่แต่ก็โอเคพาได้ รางก,กายกำลังดีจริงๆเอออันนี้คุงเห็นเออเดี๋ยวต้องกลับไปขันนอ็อ <laughs> ตเดี๋ยวต้องกลับไปขันนอ็อต ต้องกอดไปขัดนอป่ะผมว่าขันแน่นนะนะเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมกลับค่อยๆค่อยกลับไปขัดเนาะแต่ก็อย่าห้าวเร็วมากแล้วกันเสียวเสียวอย่เหมือนกันนะโอ้โ I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Duh, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. หน้าโค้งอัอองนตรายแสงโค้งไม่ดีแดดในสนานั้นมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ าใช่ไม่หลดุดอ๋อไม่หลดุดไม่หลดุดไม่หลดุดเมือ่อกี้นี่เสียงอะไรดังกรอกชิวชิว นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนท่ออะไรคัะนนะเดิมเดิมเดิมทั้งฝันมีไฟอ,อันนี้มาให้นะ้ไฟข้างๆนะไม่รู้เห็นหรือเปล่านะมีไฟข้างๆมาให้เม่อไฟสีขาวก็เลยติดฟิล์มสีเหลืองเนาะเขาก็จะเป็นประมาณนี้ให้ลูกมันน่าจะไม่เห็นนะอันนี้คือสวิตไฟนะฮะ นี่คนะคือสวิไฟข้างล่างนี่นะฮะเดิมมาอยู่ตรงแผงคอข้างในนี้นี่ก็เลยทํามาไว้ข้างบนนะฮะเราจะออกสู่ถนนใหญ่กันแค่ชั่วขาว <laughs> เขอดูก่อนมีรถมาไม่มาเนาะมองไม่เห็นโอเคไปได้ าส่้นมาแค่เงี้ยเลยทุกคนฮ่าฮ้าฮ่าฮาวโ่ข้างหน้ารถบรรทุกแล้วเราขอบห่างๆนะฮะ รู้ว่าสีมาจากรถบรรทุกนี่เอง <laughs> แต่เราก็จะเลี้ยวเข้าหมู่บ้านจันนะฮะเออจูสงดน,นี่ก็มีแค่น,นี้นะฮะเออจูสงดน,นี่ก็มีแค่น,นี้นะฮะ อาจจะมีคลิปให้ใหดูให้รับชมนะฮะอะวันนี้ก็เล่นมาโดยประมาณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสัปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย